สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะหยิบเกม Puzzle Puzzle นะคะ ซึ่งเป็นแนวแบบ Solitaire เล่นคนเดียวมาให้ดูกัน ตัวนี้อาจจะไม่เหมือนบอร์ดเกมหลาย ๆ เกมที่หญิงเคยมาให้รู้จักกันนะ แต่ตัวนี้มันจะเป็นเหมือน challenge ให้เราเล่นผ่านเป็นด่านๆ ซึ่งในเกมนี้มันจะมี challenge ให้เราเล่นถึง 64 ด่านนะคะ วันนี้ที่เอามาแนะนำก็คือตัวนี้ค่ะ Circuit Marble จากค่าย MyWare นั่นเอง ตัวนี้เห็นหน้ากล่อง ตัวนี้ที่เห็นมีภาษาจีนโดยเป็นเวอร์ชันฮ่องกงนะคะ ซึ่งคู่มือในกล่องมีคู่มือภาษาอังกฤษด้วย ตัวเกมเนี่ยค่ะ หลายคนถ้าเกิดว่าเอ้ยใครที่เคยเล่นเกมของ Think Fun มาก่อน อย่างเช่นตัวที่เป็น Chocolate Fig Gravity Maze Circuit Maze Roller Coaster อะไรเงี้ย คืออันนี้ก็จะเป็นสไตล์คล้ายๆกันที่แบบเอ้ย พอเริ่มต้นมาเนี่ย มันจะมีปริศนาวางให้เราอยู่ ซึ่งใน Marble Circuit ตัวเนี้ย มันจะมีtrack เส้นทางให้เราวางเนี่ยทั้งหมด 10 อัน โดยเริ่มต้นมันจะอาจจะมีวางให้เราสัก 8 อัน มีอีก 2 อันที่ยังไม่ได้วางไว้ แล้วมันก็จะมีลูกเหล็กเนี่ยที่set up วางอยู่ข้างบน แล้วเราก็ต้องเลือกว่า เอ้ย เราจะวางเส้นทางอีก 2 อันที่เหลือยังไง เพื่อให้พอลูกเหล็กมันไหลลงมาแล้วเนี่ย จุดประสงค์ตรงปลายทางคือลูกเหล็กเนี่ยมันจะมีโจทย์อยู่ว่าต้องลูกเหล็กต้องลงไปอยู่ที่หลุมไหนกี่ลูกถ้าเราทำได้เราก็จะผ่านด่านนั้น ซึ่งใน puzzle เมื่อกี้บอกแล้วว่ามันมีทั้งหมด 64 ด่านให้เล่น ซึ่งโอ้โหแต่ละ challenge มันจะเพิ่มทวีความยากขึ้นยากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็เกมเป็นเกมเล่นคนเดียวค่ะนะแนะนำตั้งแต่อายุ 8 ปีขึ้นไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์แล้วก็วิธีการเล่นเกมนี้กันค่ะ อุปกรณ์ของ Marble Circuit ตัวนี้นะคะ ก็จะมีตัวบอร์ดตรงนี้นะคะ ซึ่งไม้ตัวนี้เราจะเสียบข้างบน แล้วก็เราก็จะเอาลูกเหล็กเนี่ยทั้งหมด 8 ลูกเนี่ยวางไว้ตรงนี้นะคะ ตัวไม้มันจะเป็นตัวค้ำไม่ให้ลูกเหล็กไหลลงมานะคะ ตัวเส้นทางเนี่ยเราจะมีทั้งหมด 10 ชิ้นนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะวางตรงรูปทรงตรงพีระมิดเนี่ยแหละ โดยที่เราจะวางแบบไหนก็ขึ้นอยู่กับ challenge เนี่ยที่เรากำลังจะเล่น ซึ่งในเกมนี้มันจะมี challenge ให้มาเนี่ยทั้งหมดหลายแบบมากนะคะ ซึ่งใน challenge แรกๆเนี่ยมันอาจจะให้เราวาง challenge แบบนี้นะคะ ว่าเราจะต้องวางสีฟ้าตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้นะคะ แล้วก็โหว่ไว้ 2 ที่อย่างเช่นสมมุติว่า challenge แรกเลยเขาให้เราทำตามนี้ก็คือให้เราวางฟ้า อันนี้ก็คือจะวางตาม challenge ที่ 1 นะคะ ซึ่งในโจทย์ของเราก็คือแล้วเราจะทำยังไงล่ะที่จะต้องเราเหลือเจ้าชมพูกับเหลืองเนี่ย2ชิ้นเนี้ยจะวางที่ตรงไหน เพื่อให้สุดท้ายเนี่ยลูกเหล็กที่กลิ้งลงมาจะต้องมีลูกเหล็กอยู่ที่5ช่องล่างเป็น 0 5 0 2 1อันนี้คือวิธีการเล่นในโจทย์ตรงนี้นะคะ ซึ่งจะบอกให้ว่าเดี๋ยวด้านหลังเนี่ยมันจะมีเฉลยด้วย ซึ่งในเกมเนี้ยมันจะมี challenge ให้เราเลือกเล่นเนี่ยเยอะมากเลย มีทั้งหมดเนี่ย64 ด่านนี่ ซึ่ง challenge หลังๆ อย่างเงี้ย อย่างเช่นใช้ challenge ที่ 15 เนี่ย มันก็จะเริ่มมีตัวว่างเนี่ย 4 อันละให้เราแบบไปเลือกวาง หรือหลังๆเองแบบอย่างเงี้ยด่าน44โอ้โหจะให้ตัวเริ่มต้นมาแค่3ตัวเองแต่แบบช่องว่างนี่แบบเหลือเยอะมากหรือว่าท้ายๆนี่คือไม่มีเริ่มต้นให้เราเลยแล้วเราจะต้องวางเองเพื่อให้แบบลูกเหล็กไหลมาตามนี้ซึ่งจะมีทั้งหมด64ด่านนะคะในเกมที่เราเล่นเนี่ยถ้าเกิดเราเล่นแล้วเราอยากจะรู้เฉลยด้านหลังเนี่ยมันมีเฉลยบอกด้วยนะคะเราสามารถคลิกด้านหลังดูนะคะเพื่อจะดูว่าเอ้ยเฉลยของมันคืออะไรเรามาดูอันง่ายสุดก่อนเลยนั่นคือ challenge ที่1เขาบอกว่าต้องได้เลข0 5 0 2 1ใช่ไหม ทีนี้เรามาดูความเป็นไปได้กันอย่างเช่นสมมติว่าแบบเอ้ยช่องนี้เกิดสมมติว่าเป็นไปได้ไหมถ้าเราจะวางสีชมพูนะคะเราจะคิดรวดเดียวในใจแล้ววางทีเดียวก็ได้แต่อันนี้หญิงจะแบบคิดไปด้วยเล่นไปด้วยให้ดูหญิงจะวางให้ดูเลยแล้วกันอย่างเช่นถ้าหญิงวางสีชมพูตรงนี้ใช่ไหมมาดูอันนี้ก่อนปึ๊บตรงนี้เป็น1อันนี้โอเค ช่องนี้ไหลลงช่องนี้แน่นอนแต่ ตรงเนี้ย ช่องนี้นะคะมันจะไหลปึ๊บ แล้วก็ช่องนี้จะไหลปึ๊บไหลปึ๊บรวมอ้าวจะกลายเป็นว่าช่องนี้เป็นเบอร์3งั้นแปลว่าสีชมพูตรงนี้ไม่น่าใช่ละงั้นหญิงว่าอันนี้ชมพูน่าอยู่ตรงนี้ตรงนี้น่าจะต้องเป็นสีเหลือง จริงหรือเปล่า อันนี้ยัง1อยู่นะอันนี้1ตรงนี้ไม่มาละ ปึ๊บ ช่องนี้กับช่องนี้ก็ลงมาเป็น2หญิงว่าอันนี้แหละหญิงว่าชมพูตรงนี้เหลืองตรงนี้ที่เรามาทดสอบกันว่าเราที่สิ่งที่เราคิดถูกหรือเปล่าเราก็ดึงเลยค่ะ ปึ๊บ สุดท้ายก็คือ05021อ้าวแอบดูเฉลยเทียบนิดนึงเพื่อมั่นใจ ว่า ถูกต้องเห็นไหมตามที่ตรงที่เฉลยบอกเลยนะคะก็ ถูกต้องเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเราก็จะจบด่านที่1แล้วทีนี้เราลองกระโดดมาดู challenge ด่านที่9กันค่ะอันนี้ set up ไว้แล้วซึ่งเขาบอกว่าเขาต้องการลูกเหล็กเนี่ย1 2 2 1 2มาดูกันซิว่าด่านนี้เราจะแก้ปริศนามันยังไงดี1 2 2 1 2หญิงขอดู2ลูกริมนี้ก่อนละกัน1 2ใช่ปะทีนี้เรามาลองดูซิว่า3อันเนี้ยอันไหนมันเป็นไปได้บ้างถ้าเราเอาอันนี้เกิดอะไรขึ้นโอ้วางอันนี้ไม่ดีเพราะว่า2ลูกนี้จะไหลมาปุ๊บเรามาทางนี้ทำให้ตรงนี้2ก็จริงแต่ว่าจะมาลูกนี้ด้วยกลายเป็น3เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสีส้มไม่ได้ละเป็นสีเหลืองได้ไหม ถ้าเป็นสีเหลืองล่ะ อันนี้มาปุ๊บ1เอ้ามีแค่ลูกเดียวแต่เราต้องการ1 2นี่นะงั้นแปลว่าตรงนี้สีเหลืองก็ไม่ได้แปลว่าน่าจะเป็นสีชมพูได้แค่สีเดียวละจริงหรือเปล่านี่ไง2ลูกนี้ปุ๊บ อันนี้ลงไปทางนู้น1แล้ว2ลูกที่เหลือ2ลูกที่เหลือก็คือเส้นนี้ฟึบตรงนี้ก็จะกลายเป็น2เอ๊ะน่าอันนี้น่าจะได้ใช่อยู่นะทีนี้เราไปดู2อันที่เหลือบ้างค่ะงั้น1 2ตรงนี้เราว่าเราได้ละ1 2 2ตรงนี้ล่ะ1 2 2ตรงนี้เราลองดูซิถ้าเราวางอย่างนี้ก็วางอย่างนี้ เป็นไปได้หรือเปล่า อันนี้1อ่ะแน่นอนละอันนี้ล่ะ2ช่องนี้ไหลลงมาจะลงช่องนี้อ้าวแล้วเรามาดู2ช่องนี้ล่ะ อันนี้จะไหลฟึบอ้าวลงช่องนี้เหมือนกันกลายเป็น3งั้นแปลว่าไม่ใช่ละงั้นเราน่าจะต้องสลับส้มน่าจะอยู่ที่นี่แล้วเหลืองน่าจะอยู่ที่นี่ น่าจะใช่ไหม1 อันนี้ลงปุ๊บ อันนี้ลงปุ๊บ 2 ช่องนี้ อุ้ยน่าจะใช่แล้ว มา 1 2 2 1 2 นะ ลง อย่างเงี้ยก็คือสามารถผ่าน challenge ด่านที่ 9 ได้ เกมต้องบอกว่าแบบไม่ง่ายเลยนะ อันนี้คือหญิงเล่นหญิงเองหญิงเล่นประมาณด่านที่แบบประมาณ28 ซึ่ง challenge ทั้งหมดอะมีทั้งหมดแบบ64 ด่าน ซึ่งด้วยยิ่งแบบพอ challenge หลังๆมากขึ้นอะตัว preset เริ่มต้นตัวที่วางตำแหน่งเริ่มต้นมันจะน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆหลังๆแบบเราจะต้องวาง 5 ตัวจะต้องวาง 6 ตัว จน challenge ท้ายๆนี่คือไม่มีอะไรเริ่มต้นให้เราเลยแล้วเราคือจะต้องแบบเริ่มวางตั้งแต่โดยที่แบบไม่มีครูบอกใบ้เลยโอ้โหต้องคือนี่ยังเดินไปไม่ถึง challenge สุดท้ายแต่รู้สึกว่าโหเกมมันมีความแบบยากแล้วก็บีบหัวใจ ซึ่งเราก็ต้องเหมือนค่อยๆ ระหว่างที่เราเล่นแต่ละ challenge นะคะคือเกมแนวประมาณนี้มันจะเหมือนแบบให้เราค่อยๆเขาเรียกว่าสร้างกระบวนการคิดในหัวของเราว่าเอ้ยการที่เราจะสร้างทางเดินยังไงเพื่อให้มันได้ตามตัวเลข marble ที่โจทย์ต้องการอย่างเช่นบางช่องที่แบบแรกๆหญิงอาจจะเล่นโดยการที่แบบว่าเออหญิงอาจจะมองตัวเลขที่เล็กน้อยก่อนหรือบางอันอาจบางอัน challenge อาจจะมองที่แบบอ๋ออันไหนที่มันแบบมันเหมือนมันลูกแก้วมันน่าจะแบบลูกเหล็กมันน่าจะไหลไปสักทางนึงแล้วมันต้องการแบบ1 2เอ้ยเส้นทาง3เส้นทางนี้มันจะแบ่งเป็น1 2ได้ยังไง หรือบางอันที่แบบโผล่มาแล้วเป็นศูนย์นี่คือจะชอบมากว่าแบบเหมือนแบบเฮ้ยช่องนี้ต้องเป็นศูนย์นะต้องไม่มีเส้นทางไหนแบบพาลูกเหล็กมาช่องนี้เลยเอ้ยงั้นเราจะวางตรงไหนได้บ้างมันจะมีแบบเหมือนความน่าจะเป็นอันนี้เป็นไปได้เป็นไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งคนที่ชอบแนว puzzle อย่างเช่นคนที่ชอบเล่นแบบ Think Fun อย่างเกมแบบเขาเรียกว่าตัวที่เป็น Gravity Maze อะไรอย่างเงี้ยหญิงว่าตัวเนี้ยน่าจะเป็นอีกตัวนึงที่ชอบ feeling ในการเล่นหญิงว่าแต่ละคนที่เห็นอุปกรณ์ครั้งแรกอะหญิงว่าความฟินของเกมมันอยู่ที่ตอนที่เราแบบดึงเจ้าตัวแผ่น เจ้าตัวไม้ตัวเนี้ยแล้วลูกเหล็กอะไหลลงมาแล้วเราก็รอดูว่าแบบเอ้ยเส้นทางมันจะเป็นไปตามอย่างที่เราแบบคิดไว้หรือเปล่าอะไรเงี้ยที่แบบจริงๆในเกมเราสามารถแบบเล่นโดยที่แบบจินตนาการ ในสมองเราได้เลยว่ามันจะไหลตามในสิ่งที่เราคิดได้ไหมแต่ว่าในเด็กๆที่เล่นนะคะเราอาจจะสามารถให้เขาเนี่ยใช้นิ้วที่จะไล่ตามเส้นได้ว่าเอ้ยสิ่งที่เขาคำนวณไว้ช่องนี้มันจะต้องเล่นได้ลูกเหล็ก2ช่องลูกนี้ได้3ช่องมันเป็นไปตามอย่างที่เขาคิดหรือเปล่าเพราะฉะนั้นการใช้นิ้วลากไปตามเส้นทางในกฎไม่ได้บอกว่าห้ามทำนะเพราะฉะนั้นสำหรับเด็กๆก็แนะนำว่าให้เขาแบบใช้ตัวนี้ได้นะคะอุปกรณ์ทำได้ค่อนข้างดีเลยสำหรับตัวนี้สำหรับเกมจากค่ายตัวนี้ที่ชื่อว่าค่าย MyWare ค่ะก็สำหรับใครที่ชอบเกม puzzle ที่เล่นคนเดียวแบบเล่นแล้วแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ burn สมองตุ๊บๆนะตัวนี้สำหรับ Circuit Marble หญิงก็แนะนำไปค่ะสำหรับตัวนี้อีกตัวหนึ่งค่ะก็ไว้สำหรับครั้งหน้าเดี๋ยวจะหยิบเกมไหนมาเล่นกันอย่าลืมติดตามชมนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ฝากติดตามรีวิวของเราด้วยนะคะ ทุกวันพฤหัสแล้วก็วันเสาร์อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกการติดตามของเราสำหรับวิดีโอล่าสุดติดตามได้ที่นี่เลยค่ะ